WAVE 110i LED อาการแบบนี้เป็นที่อะไร <laughs> สตาร์ทไม่ติดสายเติมสายเติม อ่ะ เดี๋ยวเรามารื้อกันก่อนแล้วมาดูว่า มันเป็นสาเหตุอะไรแล้วต้องแก้ไขอะไรบ้าง รอแป๊บ <laughs> เราก็ทำการรื้อหมด <laughs> ทีนี้อย่างแรกที่เห็นไฟไม่ออก <coughs> แต่เหมือนที่เคยลงคลิปไปนะ ถ้าไฟไม่ออกเราอยากรู้ว่า pulser ทำงานไม่ทำงานเราเช็คก่อนเลย จะได้ไม่ต้องหากันนาน เพราะว่า ทีแรกผมก็นั้นลองวัดกำลังอัดดูกำลังอัดยังมีอยู่100กว่าอยู่นะครับ100เท่าไหร่ละบวกไป ประมาณ180แสดงว่าไม่ต้องรื้อเครื่องนะ วัดกำลังอัดแล้วมีไม่ต้องรื้อเครื่องแล้ว ไฟไม่ลง เราต้องมาเช็คก่อนว่า pulser มัน กับล้อแม่เหล็กอ่ะ มันทำงานไหมถ้ามันทำงานวัดรอบขึ้นก็แสดงว่าไม่ใช่ ไล่ไปทีละจุดนะโอเคมาดูกัน ดูวัดรอบนะครับว่าทำงานไหมดูแค่วัดรอบอย่างเดียวนะ เนี่ยข้างบน เลข0เนี่ย ทำงานนะครับอันนี้สตาร์ทมือเบาๆสตาร์ทกับมือนะไม่ใช่สตาร์ทมือ <laughs> ก็ขึ้นนะครับ400 500ก็โอเค pulser ทำงาน ทีนี้มาดูที่คอยกันต่อ เนี่ยเราดูที่ เครื่อง test คอยนะ สตาร์ทดู ไม่ออก แต่เสียงปั๊มติ๊กทำงานนะวีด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 อยู่ <laughs> ทีนี้เราทำยังไงต่อ ในเมื่อไฟไม่ออกคอยเราก็จะ ไล่ไปทีละจุด ไล่ถอยหลังมาที่คอยก่อนฉะนั้นเราลงทุน15 บาท <laughs> เหมือนเดิมนะครับหลอดไฟนี้ใช้ได้หลายจุดนะมาดูว่ามัน คอยเสียหรือว่าสายมันขาดมันอะไรนะครับด้วยหลอดไฟหนึ่งหลอด มา เราถอดสายคอยออกมา สีดำน้ำเงินคือสายจากสวิตช์กุญแจนะ คือสายจากสวิตช์กุญแจ12โวลต์มารออยู่แล้วเดี๋ยวผมจะลองให้ดู ปึ๊บ เห็นไหมมันมาแล้ว แล้วเวลาทำงานอ่ะมันจะมีสีชมพูเนี่ยชมพูออกเขียวๆฟ้าๆเนี่ยเป็นสัญญาณจากกล่องนะ ทีนี้ถ้าแบบนี้มันยังไม่มาก่อน นะครับแต่ว่าเสียบแบบนี้เดี๋ยวถ้าไฟแวบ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 นะ ก็แสดงว่า สายไม่ได้ขาด กล่องทำงานนะเราลองดู1 2 3 เห็นไหมเห็นไฟขึ้นไหม มันก็อาจจะไม่สว่างเยอะนะแต่คือมันมาเป็นจังหวะ แบบนี้นะครับ สายไฟไม่มีปัญหา ผมก็ควันธงเลยนะ ถ้าแบบนี้มาแบบนี้แล้ว ควันธงเลยว่า คอย มีปัญหาเสียไหมไม่รู้มีปัญหานะครับทีนี้เนี่ย เราเอาคอยที่เก่ากว่าก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นรถหัวฉีดนะเสียบเข้าไปดู เสียบเพื่อทดลองเฉยๆเพราะว่าคอยมันมาถึงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ ตัว test คอย แล้วก็ เสียบเข้าไปปุ๊บใช้ตัว test คอยนะอันนี้เราก็คีบกับเครื่องอะไรก็ได้นะฮะดูว่า ทีนี้ดู ที่ตัว test คอยนะ ทีนี้เราดูที่ตัว test คอยนะครับเป็นคอยอีกตัวหนึ่งเป็นคอยขึ้นสนิมด้วย <laughs> ไฟลงไหม one two three เห็นไหมออก ทีนี้เดี๋ยวเราจะเสียบดูว่าติดไม่ติดนะครับหัวเทียนก็หัวเทียนหัวเก่าไปเลย มาลองกันนะครับ ว่าจะสตาร์ทติดไหม ล้นล้นล้น 3 2 1 <laughs> เกือบติดแล้ว <laughs> นะก็ หลอดไฟใช้ดีนะครับ10 บาท15 บาทอะ เอาไว้ติดได้เลยนะครับไม่ว่าจะ test หัวฉีดก็ test แบบเนี้ยว่ามัน สายไฟขาดไหม หัวฉีดก่อนที่จะเปลี่ยนนะเช็คว่าอันไหนเสียไม่เสียเคสนี้นะครับต้องเปลี่ยนคอยแน่นอนเท่าไหร่เอ่ยคอยรู้สึกว่า300 กว่าบาทค่าเสียเวลาค่าเช็คก็เริ่มต้นที่300ก็จบอยู่ที่600 กว่าบาทนะ <laughs> แล้วที่ผมลงราคาไปแต่ละคันมันก็มีคนที่ว่าแพงก็มีคนที่ว่าถูกก็มี นะ แต่ผมอะที่ผมทำก็ลูกค้าเขายอมจ่ายผมก็เลยทำถ้าคิดว่าแพงก็ไปทำให้แรงที่อื่น <laughs> อยากทำก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็จัดไปครับผมเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงและก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็เก่งได้ครับ